สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมน้านนท์ สายชิวนะฮะ มากับทีมงานครับผม เมืองร้อนครับ น้าฐานครับผม วันนี้จะพามาออกหมายครับตีปลาช่อน ข้างทางครับผม <coughs> ยามเช้าเลยฮะตอนนี้6 โมงพอดีครับผม ไม่รู้จะได้แต้มหรือเปล่าฮะ ติดตามรับชมไปด้วยกันเลยครับผม ได้แล้วครับลองได้แล้ว ลองได้ตัวแล้วครับ ลองได้ตัวแล้วครับผม อุ้ยใสสวยครับ นี่ครับ เละครับตอนนี้ ได้ตัวแล้วครับผมโอ้ใสสวยครับ แต้มแรกยามเช้าครับผม โอ้โห ไซส์ประมาณ4 ขีดกว่าครับ สวยครับผม สุดยอดครับ <coughs> อนุญาตถ่ายรูปกันนะ มาทานก็ได้ตัวแล้วครับผมมาทางนี้มาทางนี้ ไปฉกออกมาจากทางนู้นครับผม มาปลดทางนี้ดิ
ตกไปเถอะป้าไม่ว่าหรอก
ครับ ขอบคุณครับ
โยนในหัวโตๆไว้อะเวลาจับปลามันไม่โตแล้วมันไม่ผอมแล้วมันอ้วนแล้วนั่นน่ะ
ครับผม
เราโยนที่ผอมๆมาโยนปล่อยไว้อะ
ครับ
มันอ้วนแล้ว
ครับ
ตกไปเถอะป้าไม่ว่าหรอก
ครับผมครับ
น้ำมันก็ไปไหนไหนหมดแล้ว
ครับ ขอบคุณครับผม นี่ครับน้าทันครับ
มีตัวเนี่ย
ใสสวยเลยครับแต่ละคนครับ
มาคู่กัน
โอเคครับมาถ่ายคู่กันครับได้คู่กันเลยครับเมื่อกี้นี้ โอเคครับเดี๋ยวอนุญาตถ่ายรูปกันนะฮะ นายท่านตกอยู่มุมนั้นนะแอ่งนั้น เอาละครับ มารอนเดินไปไกลหน่อยครับ สายบุกครับนะสายบุก เขาเห็นตัวขึ้นอยู่ตรงนี้ฮะไล่ลูกปลา ร้อนจัดร้อนจัด เบาๆเบาๆมันกระโดดกลับ ตามเหรอ ตามออกมากัดเหรอ
กัดปุ๊บมาปุ๊บ มันเหนียมเยอะจังวะ
อืม
ทำไมมันเหนียมเยอะจังวะ
ตามเหรอ ถ่ายคลิปไม่ทันครับผม ตีไปไม้เดียวเองครับกัด สวยๆเลยครับ ปลาช่อนฮะ 7-8 ขีดได้ครับตัวนี้ครับ โอเคครับผม ตามกันต่อฮะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนครับผม กัดครับ
โอ้ตั้งนาน เอาพี่ ชายสวยนะ
ตัวไม่เหลียว โอ้โห ตามตามตาม ตามตามตาม อย่ายืนใกล้นะ ร้อนได้ไหมตัวเอ็มนะฮะ นี่ครับ ไหลสวยครับผม ได้จากหมายนี้ฮะ แอบมาตกอยู่คนเดียวครับผม
มันขึ้นจิบน้ำอยู่ตรงเนี้ยผมว่าจะให้พี่ถ่ายคลิปแล้วผมเห็นตัวแล้วเมื่อกี้
สวยงามครับ โอเคครับผม วันนี้เขาคนเดียวเลยครับ2 แต้มแล้วฮะ ยอด
สีแดงครับเต็มปากเลยครับ จะงับมือเอา
สีแดงครับ โอเคครับตามกันต่อฮะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ